สวัสดีครับ ผมโป้ยนำไปเอก Snap เหมือนเดิมนะครับ พอดีไปดูครับเห็นเขาทำแบบว่าเอามือนะครับกำหนังเรื่อง Your Name นะครับ แล้วก็เขวี้ยงใส่ท้องฟ้าครับ แล้วท้องฟ้าก็จะกลายเป็นว่ามีดาวตกลงมานะครับ แบบในหนังเรื่อง Your Name นะครับ เดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ดูตรงนี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวจะงงว่าผมพูดอะไร อ่ะทีนี้เห็นเขาทำกันครับ ก็เลยมีทริคมาฝากนะครับ วิธีการทำแบบง่ายๆบนมือถือด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้แบบ After ไม่ต้องมาพิมพ์มง Premiere ครับ ใช้มือถือทำเลยครับ บนแอปที่ชื่อว่า Capcut นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าจริงๆเนี่ยการทำเนี่ยมันง่ายนะครับ มันกดแค่ทีเดียวเนี่ยมันเสร็จเลยนะครับ ก็เห็นมีหลายคนก็เขาทำหลากหลายวิธีออกไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมีแบบไหนบ้าง แต่ว่าถ้าใครอยากทำแบบง่ายๆ มีวิดีโอไปโพสต์เก๋ๆเนี่ยใช้วิธีผมเลยกดทีเดียวเสร็จแน่นอน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามันทำยังไงนะครับไอวิดีโอ Your Name เขวี้ยงท้องฟ้าครับ เอาละครับ วันนี้จะทำการเขวี้ยงท้องฟ้าหนังเรื่อง Your Name ใส่เข้าไปในท้องฟ้าของเรานะครับ พอดีเห็นเขาเล่นกันเยอะในแอป TikTok นะครับ ก็เลยมาทำคลิปแบบว่า tutorial สอนดีกว่า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนอื่นทำวิธีไหนนะครับ แต่ว่าวิธีที่ผมทำเนี่ยเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วครับ เอาเป็นว่าเด็กเล็กยังทำได้เลยครับ ประมาณนี้ สิ่งที่เราต้องใช้นะครับก็คือหนึ่งเลยครับ เตรียมวิดีโอที่เราเอามือเขวี้ยงใส่ท้องฟ้านะครับ หรือว่า <laughs> ตลก โอเคครับ เอาใหม่สิ่งที่เราต้องใช้นะครับก็คือเตรียมวิดีโอที่เราทำการเอามือเนี่ยกำหมัดแล้วเขวี้ยงใส่ท้องฟ้านะครับ บางคนเขาอาจจะเล่า story ว่าแบบเปิดหนังเรื่อง Your Name จากจอนะครับ แล้วก็มือจับอ่าแล้วก็มาเขวี้ยงใส่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนครับว่าจะเริ่ม story แบบไหนนะครับสำหรับผมวันนี้ก็เตรียมวิดีโอที่เอามือเขวี้ยงใส่ท้องฟ้ามาแล้วนะครับอ่าประมาณนี้นะครับก็เป็นท้องฟ้านะครับ ทุ่งข้าวสวยๆแล้วก็เขวี้ยงใส่ท้องฟ้าเข้าไปเลยครับอ่าประมาณนี้ครับ ประเด็นก็คือพอเราเขวี้ยงใส่ท้องฟ้าเข้าไปปุ๊บ มันต้องเปลี่ยนเป็นฉากแบบว่ามีท้องฟ้ามีดาวตกเหมือนในหนังเรื่อง Your Name นะครับ โอเค ทีนี้ก็ไม่ยากครับ การทำเนี่ยก็คือให้เราไปหาวิดีโอดาวตกนะครับใน Your Name เนี่ยมาสักหนึ่งฉากนะครับ หรือว่าหาที่เขาแจกเป็น footage เนี่ยมีเยอะเหมือนกันนะครับ ซึ่งพอเราได้ footage มาแล้วนะครับ ก็ Import วิดีโอที่เราเอามือเขวี้ยงใส่ท้องฟ้าเข้ามาในแอปพลิเคชัน Capcut นะครับ เป็นแอปตัดต่อบนมือถือที่ใช้ง่ายมากนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ Overlay ครับ กดเพิ่ม Overlay ครับ อ่า ทีนี้ให้ทำการเพิ่มวิดีโอดาวตกจากเรื่อง Your Name นะครับ ซึ่งผมมีอยู่เต็มไปหมดเลยครับเนี่ย โอเคครับ ติ๊กถูกแล้วกดเพิ่มเข้ามาเลยครับ ทีนี้มันจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ อ่า ให้ดูจังหวะที่เราปล่อยมือปุ๊บ อ่า แล้วก็เลื่อนวิดีโอให้มันพอดีกันครับ มันจะได้แบบว่าขึ้นฉากพอดีนะครับ อ่า ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วให้ทำการขยายวิดีโอนะครับ จะเห็นว่าด้านล่างซ้ายเนี่ยมีคนอยู่นะครับ ก็ขยายทิ้งไปเลยครับ เอาเฉพาะดาวตกนะครับ อ่า จะได้แบบนี้นะครับ เพดูครับ ปึ๊บ เควียงใส่ท้องฟ้าครับ ปึ้ง แล้วก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่า เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ จบคลิปได้เลย <laughs> ล้อเล่นครับ ยังครับ โอเค มากดเข้าไปที่วิดีโอที่เราเพิ่มเข้ามาเมื่อกี้นะครับ กดไปที่เขียนว่าประกบนะครับ เข้ามาแบบนี้นะครับ จะมีให้เลือกเพียบเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราเลือกไปที่ Overlay ครับ อ่า เห็นไหมครับ จะได้แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นแบบอื่นได้ไหม ก็ได้นะครับ จริงๆ ถ้าชอบแบบว่าโทนวิดีโอสีที่มันเข้มๆเนี่ย เลือกเป็นแบบสีไหม้หรือว่าเผาไหม้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่ะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะครับ อ่ะ ผมเลือกเป็นมืดขึ้นแล้วกันครับ ดูจะเนียนที่สุดแล้ว แล้วกดติ๊กถูกไปครับ ทีนี้กลับมาเพลย์ใหม่แต่แรกครับ อ่า เอามือเคลี้ยงใส่ท้องฟ้า ปึ้ง เห็นไหมครับ แล้วก็กลายเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขยับเดินหน้ามานิดนึง มันยังไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่ อ่า เห็นไหมครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ การทำวิดีโอแบบ Your name นะครับ มีดาวตกลงมาในท้องฟ้านะครับ จริงๆทำง่ายนะครับ กดแค่คลิกเดียวแบบนี้ก็เสร็จแล้วครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ โอเค ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ มาฝากกัน โอเค เดี๋ยววันนี้ผมโป้ยนะไม่สแนปไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืม Subscribe นะครับ ไปลองทำเล่นกันดูครับ สนุกดีครับ